เขาใช้ไฟอยู่ไหมบ้านหลังนี้เขาใช้ไฟอยู่ไหม นั่นเดียว
เลยแล้วขึ้นงัดเลยนี่ขึ้นตรงนอน
หายไปเลย
พวกยายให้ผมช่วยยังไงด้วยจ๊ะ
ช่วยมุ้งค่ะ ช่วยมุ้งเหรอ เคลียร์ของออกไปให้แกแค่นั้น
ไปในที่ร่มดีกว่า นี่ทำไม ยังไม่สางเลยนี่ แต่ยังมันผิดครับ
ที่พายุมาเมื่อวานน่ะมันมาช่วงประมาณ4 โมง ตอนแรกมันจะมาทาง คล้ายๆทิศตะวันออกก็ไม่แรงนะ พอพักหนึ่งแล้วก็ฝนมันจะมาด้วยจากนั้นพอมันตีกลับขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆ พายุนี่ อากาศตรงนี้แดง สีแดงเลยแหละก็ ลมแรงมาก ผมก็อยู่ในบ้านมองไปฝั่งนี้ก็เห็นต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยล้มก่อนแล้วก็ไปดูหลังบ้านฝั่งหลังบ้าน ลูกบ้านฝั่งหลังบ้านก็ ต้นไม้แถวนี้20 กว่าต้นนะล้มแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไล่แบบเหมือนน่ากลัวมากครับ ทีนี้พอฝนซาก็ชาวบ้านเขาวิ่งมาแจ้งว่าคนนั้นก็ หลังคาเปิดคนนั้นก็บ้าน เสียหาย บางคนก็ต้นไม้ ล้มทับ บ้านอะไรบ้างตอนนี้เช็คดูแล้วทั้งหมดน่ะเฉพาะหมู่6สมบัติเจริญเนี่ย24หลังคาเรือนแล้วก็มีหมู่บ้านแฝด ซึ่งเป็นหมู่บ้านสมบัติพัฒนาตอนนี้ คร่าวๆประมาณ20หลังคาเรือน เมื่อวานที่แจ้งไว้ ผมเองได้ประสานที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุดโบสถ์โดยการนำของนายกตุลกงกระโทกแล้วก็ เจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งอำเภอแจ้งทางเจ้าหน้าที่อำเภอแล้วก็แจ้งทุกหน่วยงาน ให้มาช่วยกันวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ออกมาสำรวจตั้งแต่เช้า เฉพาะหมู่เดียวยังไม่เสร็จเลยเพราะว่ามัน24 ราย จากนี้ก็จะไปหมู่ทางได้แจ้งทางท่านกำนัน ด้วยตอนนี้ทุกหน่วยงานได้ออกมาช่วยกันตอนนี้ก็ถือว่า เท่าที่ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมา12 ย่างเข้า12 ปีแล้วเพิ่งเคยเห็นที่ว่าอาการแบบนี้หนักมาก ตอนนี้ที่โรงเรียนก็ โดนหลายต้นล้มทับเหมือนกันแล้วก็ที่อนามัยเราด้วย
มันมาเมื่อวานนะคะมันพัดไปพัดมามันก็เพิ่งไปเลยค่ะฉันอยู่ในบ้านมันหมุนน่ะ
ลม นะ
ฉันอยู่ในบ้านแฉะหมดเลยเสื้อผ้าก็เปียกหมดเลย
อืมมันมานี่เป็นแบบลมหมุนเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
แรงมากไหมตอนนั้น
จ้าแรงฉันอยู่ข้างในอ่ะ
แล้วป้าได้รับอันตรายอะไรยังไงไหม
ไม่ค่ะไม่
เนี่ยเรามาคืนป้าอยู่ยังไง
ฉันไปนอนบ้านหลาน
อ๋อไปนอนบ้านหลานเอา
จ้ะ
ครับเรามีข่าวของอะไรได้รับความเสียหายด้วย
ไม่ค่ะมีแต่แค่นี้แหละค่ะ
อ๋อหลังคาเปิดหายทางหลังเลยเนาะ
จ้ะ